สวัสดีเพื่อน เอฟ ซี โชคดี Channel ทุกท่านนะครับ สกรูแอดก็กลับจากอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ พอดีแอด เฝ้าตามน้องผู้ชายคนหนึ่งนะครับ เขาค่อนข้างฝัน แม่นนะครับ แต่ เขาไม่ค่อยพูดนะครับ เมื่อสองงวดที่แล้ว เขาบอกคุณแม่เขานะครับ ว่าเขาฝันเกี่ยวกับรถ ปรากฏว่าเลขก็ออกทะเบียนรถเขาจริงๆนะครับ วันนี้แอดไปนะครับ ก็ได้ข่าวว่าเขาฝันนะครับ แต่เขาก็ไม่ค่อยพูดนะฮะ แล้วก็ติดสถานการณ์โควิดนะครับ เราก็ยัง เลยไม่ได้ถ่ายน้องเขานะครับ แต่เป็นคนหนึ่งที่แอดคิดว่าน่าน่าติดตามนะครับ วันนี้แอดมาตามเจ๊หนอนนะครับ เพราะว่าเจ๊หนอนเขาฝันแล้วมีประเด็นที่น่าสนใจนะครับ คือแอดจะเน้นที่ประเด็นแล้วก็ อาการฝันนะครับ ส่วนจะแม่นไม่แม่นนั้นก็ขึ้นอยู่กับเซนส์คนฝันนะครับ เรารอเจ๊หนอนสักครู่นะครับ สวัสดีครับเจ๊หนอน
สวัสดีค่ะ
วันนี้ได้ข่าวว่าฝันดีมากเลย
จ้า
ยังไงครับเจ๊หนอนความฝันลองเล่าให้เพื่อน เอฟ ซี ฟังหน่อยครับ
โอ้ยฝันตั้งแต่ต่องวดไม่รู้จะแม่นหรือเปล่าฝันว่าอีเจี๊ยบ กับไอเจผัวเมียมันเอาปลามาขายให้ถุงละแปดสิบ
อืม
อืมพอตอนเช้ามามันก็มาขายปลาจริงๆด้วยไอเจี๊ยบ
อ๋อ
ไอเจี๊ยบกับไอเจมาผัวเมียกันน่ะ
โอ้ฝันเป็นจริงเลยเนาะ
อืม
อืม
ฝันเมื่อคืนว่ามันเอาปลามาให้สองถุงขนาดนี้เราเอาทั้งสองถุง
อืม
พอตอนเช้ามามันมาขายปลาจริงๆด้วยโลละแปดสิบ พอคืนที่สามปุ๊บ เราก็ฝันว่าอินุตมาลูกสาวอินุต ขั้วตะเคียนตะจิตฉันห้าคนอยู่ในบ้าน ฝันว่า อินุตก็จับ วิทยุว่า มีวิทยุเขาร้องว่าออกผลรางวัลความงวดวันที่หนึ่งเมษายนพศหกห้านี่แหละ จำไม่ได้เราจำได้แต่เลขท้ายมันห้าเก้าเจ็ดนี่แหละ
อ๋อ
สามตัวเลยเขาทวนอีกรอบว่าห้าเก้าเจ็ดแต่ ตัวหน้าจำไม่ได้
อ๋อ
กูซื้อห้าเก้าสี่ทำไมมาออกห้าเก้าเจ็ดวะ
อ๋อ
นี่ในความฝัน
คือในฝันนั้นเสียงเขาบอกสองครั้งเลย
อืมบอกสองครั้งก็บอกว่าเลขที่ออกห้าเก้าเจ็ดนี่แหละอีนุ่นร้องตบมือมีคนเสียงดังร้องว่าโอ้ย เลขที่ออกเฮ่เฮ่ว่าห้าเก้าเจ็ดว่าฉันก็เดา เลขอะไรมาออกตัวเก่าว่าห้าเก้าเจ็ดฉันซื้อห้าเก้าสี่
เจ๊หนอนในความฝันนั้นเสียงใครหัวร้องดีใจใช่ไหม
ก็เสียงคนในบ้านดีใจพวกตะจิตพวกไอ้ขั้วไอ้นุชอยู่ในบ้านนี่เลย
อ๋อ
ดีใจกันร้องเสียงดังวิทยุดังเลย ว่าห้าเก้าเจ็ดนี่เลย
อืม เสียงที่ว่าเขาฟังวิทยุเนี่ยคือได้ยินชัดเนาะเจ๊หนอน
อืม
ว่าเลขที่ออกอย่างเงี้ยอ๋อ
ได้ยินชัด เลขที่ออกเขาพูดซ้ำสองครั้งว่าห้าเก้าเจ็ดเลขอะไรมาออกหลาย ครั้งแท้เก้าห้าห้าเก้าเจ็ดนี่แหละ
อืม มันเคยออกเนาะ
ปีที่แล้วมันออกเก้าเจ็ด สองสามครั้งแล้วเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดเนี่ย
อืม อืม
มันไม่มีเลขออกบ้อมออกห้าเก้าเจ็ดเนี่ย
อืม คือได้ยินจากวิทยุเลย
ในความ เออในความฝันฉันก็บอกว่าฉันซื้อห้าเก้าสี่ทำไมมาออกห้าเก้าเจ็ดว่างี้
อืม
แค่นั้นเลยเขาก็ปิดวิทยุเลย
อ๋อคือ
แต่ ข้างหน้าหกตัวนะมันจำไม่ได้จำได้แต่ข้างหลัง
คือ
ห้าเก้าเจ็ด
คือเหมือนว่าไม่ได้ยินเนาะ
อืมไม่ได้ยินตัวหน้าหกตัวนะได้ยินแต่
เออ อืม
รางวัลที่หนึ่งห้าเก้าเจ็ดเขาร้องกันเต็ม ทั้งอีนุชทั้งวิทยุเนี่ยเสียงดังเต็มในบ้านเลย
อ๋อโห่ร้องดีใจ
ในบ้านมีอยู่ห้าคน
อ๋อ
ฉันตะจิตอะโคอีนุชแล้วก็ตะเคียนเล่นน้ำเต้าอยู่ในนี่ในที่บ้านเลยนะ
อืม อ๋อเล่นน้ำเต้า
โอ้เขาเล่นน้ำเต้าแต่เสียงอีนุชมันเปิดวิทยุนี่
อืมอันนี้ก็คือในฝันนะอ๋อ
อืมในฝัน เลขหาร้ายออกแต่ห้าเก้าเจ็ดว่างี้
อืม อืม
มันไม่มีเลขออกบอตัวอื่นทำไมมันไม่ออกในความฝันนี่แหละ
อืม ก็คือเลขที่ออกเนาะ
อืม
นี่นะครับเพื่อนเอฟซีครับเลขที่ออกนะครับของเจหนอนนะครับ
สองถุง เอาคืนวันพระ
อ๋อฝันวันพระ
อืม จำไม่ได้ไปใส่บาตรหลายเดือนแล้วอยู่ใส่ผีมาบอกมั้ง
โอ้
อืม
เอาละครับเพื่อน เอฟ ซี นะครับนี่ก็คือ ความฝันของเจ๊หนอนในงวดนี้น่าสนใจนะครับคนที่ฝันว่า กำลังออกกลางวันแล้ว ออกเลขนี้ มีถูกเยอะนะครับเพื่อน เอฟ ซี ครับ ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับ งวดนี้เลขก็ชนกันเยอะอยู่นะครับ เอาละครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณเจ๊หนอนนะครับที่มาแบ่งปันเป็นสะพานบุญให้กับเพื่อน
อืม
เอฟ ซี ที่มาร่วมสร้างโบสถ์ด้วยกันเนาะเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันเนาะว่าเลขเจ๊หนอนวันนี้จะเป็นเหมือนในฝันหรือเปล่านะครับ
อืม อืม
วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามนะครับ วันนี้ก็ก็ต้องขอบคุณเจ๊หนอนนะครับ
สวัสดีค่ะ